24 ชั่วโมงในเกม Blox Fruits วันนี้ ในที่สุดผมก็ได้ผลพระสักที แต่เดี๋ยวก่อน ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้สำหรับใครที่ยังไม่กดไลค์ผมก็ขอคนละ1ไลค์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ถ้าใครกดแล้วไปดูกันเลย เปิดคลิปมาก็เหมือนเดิมครับผม ผมกำลังจะทำการไปสุ่มผล วันนี้ผมก็ได้เจอสูตรสูตรหนึ่งครับผมบอกว่าข้อที่ 1 ให้ผมพิมพ์ว่าขอเกลือเกลือก็จัดไปดีครับผม และข้อที่ 2 เขาบอกให้ผมรีตัว 3 รอบ ก็จัดไปดีครับผม รอบที่ 1 แล้วก็รอบที่ 2 แล้วก็รอบที่ 3 ตอนนี้ผมก็ได้รีตัวครบ 3 รอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วและข้อที่ 3 เขาบอกให้ผมสุ่มไปแล้วผมจึงไม่รอช้าทำการกดสุ่มไป แต่ผมต้องได้ตกใจ เมื่อผมได้เจอกับผลที่ผมต้องการ หรือว่าผลที่ผมรอคอยมานาน นั่นก็คือผลพระนะครับผม โอ้โห ผมอยากจะร้องดังๆเหลือเกิน อยากจะร้องดัง ๆ ว่าบอกรักเธอ ขอบคุณมาก วันที่ผมรอคอย ผมก็ได้สักที โคตรดีใจเลย และตอนนี้ผมก็ได้กินผลพระเป็นที่เรียบร้อย มาดู skill ผลพระหน่อยซิวันมีอะไรบ้าง skill X กับ skill Z งั้นหรือไหนลองดูซิ ว้าว ต่อไปนี้ให้ทุกคนเรียกผมว่า มนุษย์ไททันทองคำเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่มันเรื่องวันพีชและผมจึงไม่รอช้าเดินทางไปฟาร์มต่อดีกว่า แต่เดี๋ยวก่อนนะเหมือนผมจะได้เจอกับเจ้าพวกชายแปลกหน้า ที่กำลังสู้กันอย่างดุเดือด โอ้โห มันจะโหดเกินไปปะเนี่ย โอ้ยดูดิ สู้กันอย่างเมามันเลยวะผมรีบไปดีกว่า ไม่งั้นผมตายแน่นอนไหนลองดูซิว่าผลพระมันฟาร์มง่ายเปล่า ผมจึงไม่รอช้าทำการแปลงร่างเป็นพระ และก็เคลือบฮาคิใส่ดาบโยรุของผม มาดูซิว่ามันจะฟาร์มง่ายหรือเปล่า แต่เดี๋ยวก่อนนะ ผมตีไม่กี่ทีเจ้าพวกนักดาบทหารเรือพวกเนี้ยมันก็แพ้อย่างเด็ดขาด โอ้โห ผลพระมันก็ดีเกิน ผมก็บอกได้คำเดียวนะผมฟาร์มกับเจ้าพวกนักดาบทหารเรือพวกเนี้ยไม่ถึงนาทีด้วยซ้ำผมก็ชนะมันแบบชิวๆ โอ้โห เดี๋ยวนะ ผลพระโคตรดี และตอนนี้ผมก็เวล 880 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถ้าถามผมนะครับผมว่าผมได้ผลพระเนี่ยผมดีใจไหม ผมบอกได้คำเดียวผมว่าผมโคตรดีใจ แต่ถ้าผมได้เธอกลับมานะโอ้โห จะดีใจกว่านี้อีก โอ้โห เฉียบ และตอนนี้ผมก็ได้ skill C ของทาซันจิเป็นที่เรียบร้อยไหนลองดูซิว่ามันเท่หรือเปล่า เดี๋ยวนะ โอ้โห ก็เท่ใช้ได้เหมือนกันนะครับผมเหมือนจะเป็นลูกเตะแบบรัวๆ ในเมื่อผมมีผลพระ ผมจึงไม่รอช้าทำการฟาร์มแล้วฟาร์มอีก ฟาร์มแล้วฟาร์มอีก ฟาร์มแล้วฟาร์มอีก ผลพระมันเป็นสีทอง แต่ผมอยากได้เธอมาครอบครองต้องทำยังไง อุ้ยเดี๋ยวนะ โคตรเฉียบ และผมก็ได้ทำการสู้กับพวกนักดาบทหารเรือไปสักพักหนึ่งและตอนนี้ผมก็เวล 883 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผมก็บอกได้คำเดียวนะผมว่าผลพระมันโคตรโกง ฟาร์มก็โคตรง่าย ง่ายกว่าผลสายโลเกียตั้งเยอะ โอ้โห ผมละชอบผลพระจริง ๆ แต่ผมว่าผลพระมันเดินช้าไปนิดนึงนะ ปีนี้ผมอยากจะเข้าดาวกับเธอจัง แต่เมื่อเธอจะไปเข้าดาวกับแฟนใหม่ของเธอนั่นแหละ งั้นปีนี้ผมคงต้องเข้าดาวคนเดียวอีกแล้วสินะ และผมก็ได้ทำการกลับมาฟาร์มกับเจ้าพวกนักดาบทหารเรือพวกนี้ ก็บอกได้คำเดียวนะผมว่าเจ้าพวกนักดาบทหารเรือพวกเนี้ยมันเข้าใกล้ผมไม่ได้เลยก็ว่าได้ และตอนนี้ผมก็เวล 884 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว หัวใจของผมนะไม่ได้อยู่ข้างซ้ายหรือข้างขวาแล้วครับผม แต่หัวใจของผมนะมันอยู่ข้างเธอ โอ้โหเดี๋ยวนะคำคมบาดใจอีกแล้วเหรอเนี่ย เลิกพูดเรื่องคำคมแล้วกลับมาฟาร์มต่อดีกว่า และตอนนี้ผมก็เวล 886 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอ้โห ผลพระมันก็ฟาร์มง่ายเกิน และผมจึงไม่รอช้าทำการฟาร์มแล้วฟาร์มอีก ฟาร์มแล้วฟาร์มอีก ฟาร์มแล้วฟาร์มอีก ฟาร์มแบบนี้ไปเรื่อยๆ ถึงผลพระมันจะฟาร์มง่าย แต่มันคงไม่ง่าย ถ้าทำให้เธอกลับมารักผมได้ โอ้โหเฉียบ ผมว่าวันนี้ผมอาจจะไม่ตายสักครั้งเลยก็ว่าได้ เพราะเจ้านักดาบทหารเรือพวกเนี้ยมันตีผมไม่เข้าเลยสักนิด โอ้โห ก็โกงเกิน และผมจึงไม่รอช้าทำการฟาร์มกับเจ้าพวกนักดาบทหารเรือพวกนี้ไปสักพักหนึ่ง และตอนนี้ผมก็เวล 889 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผมเลยรู้สึกว่าคลิปนี้มันอาจจะเงียบๆ ผมจึงไม่รอช้าทำการอยากจะร้องเพลงให้ทุกคนฟังดีกว่า แกน่ารักเท่าจักรวาลมีคนเป็นล้านก็สู้ไม่ได้ นานไปผมจำท่อนไม่ได้ก็ไม่ต้องร้องกันดีกว่า <laughs> โทษทีผมจำท่อนไม่ได้ <laughs> โอ้โห เลิกร้องเพลงแล้วกลับมาฟาร์มต่อดีกว่า ผมก็ได้ทำการสู้จากพวกนักดาบทหารเรือไปสักพักหนึ่ง และตอนนี้ผมก็เวล 890 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ระหว่างที่ผมกำลังฟาร์มเพลินๆผมก็ได้เจอกับชายแปลกหน้าที่อยู่ดีๆเขามาเปิดผมเองซะงั้นแต่เขาเปิดผมไม่โดนและเขาก็ได้ใช้ skill อะไรไม่รู้เดี๋ยวเดี๋ยวโคตรเท่เหมือนชายแปลกหน้าคนเนี้ยเขาจะใช้ผลเงาด้วยแฮะโอ้โห มาเลย ผมจึงไม่รอช้าทำการวัดเขาไปก่อน แต่เอาตรงๆนะผมก็ไม่มีทางที่จะสู้เขาได้หรอก เพราะเขาแม่งโคตรโหด ก็ดูสิ โหดเกิน ผมตีเขาแต่เขาก็เกือบตายแต่ก็เป็นอย่างที่ทุกคนเห็น ผมก็ต้องแพ้เขาอยู่ดี เพราะว่าผมสู้เขาไม่ได้หรอกนะ หลังจากที่ผมสู้กับเขาเสร็จ ผมจึงไม่รอช้าทำการกลับมาฟาร์มต่อดีกว่า เพราะว่าวันข้างหน้า ผมจะต้องแข็งแกร่งเหมือนเขาให้ได้ และผมก็ได้ทำการฟาร์มกับเจ้าพวกนักดาบทหารเรือแบบนี้ไปเรื่อยๆ และตอนนี้ผมก็เวล 893 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถึงจุดสูงสุดมันจะอยู่สูงแค่ไหน สักวันผมจะต้องถึงจุดสูงสุดให้ได้ เพราะไอดอลของผมคือแชงคูด สักวันผมจะต้องเหมือนแชงคูดให้ได้เลย และผมก็ได้ทำการฟาร์มกับเจ้าพวกนักดาบทหารเรือพวกนี้ไปสักพักหนึ่ง และตอนนี้ผมก็เวล 895 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว และผมจึงไม่รอช้าทำการฟาร์มกับเจ้าพวกนักดาบทหารเรือแบบนี้ไปเรื่อยๆ ฟาร์มแล้วฟาร์มอีก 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 และผมก็ได้ใช้ระยะเวลาฟาร์มไปสักพักหนึ่ง และตอนนี้ผมก็เวล 898 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ทุกคนครับ ผมก็ได้เปิดดู YouTube ที่เขาบอกว่าผลพระสามารถบินได้ แต่ผมทำครั้งแรก ผมทำไม่ติดนะครับผม เพราะว่าผมไม่เคยทำสักที กว่าผมจะทำได้ ผมใช้เวลาไปโคตรนานก็ว่าได้ และในที่สุดตอนนี้ผมก็ทำได้เป็นที่เรียบร้อย ว้าว โอ้โห พระบินได้ เร็วกว่าผลแสงอีกนะเนี่ย มันก็เร็วเกิน ผมเลยชอบผลพระจริงๆ ทั้งบินได้ ทั้งฟาร์มง่าย โอ้โห ผลพระนี่มันโกงจริงๆ คือทุกคนนะครับผม คือผมมีช่วงหนึ่งนะผมที่ผมลืมอัดคลิปนะครับผม ผมต้องบอกไว้ตรงนี้ก่อน คือผมทำการได้เอากระดูกไปสุ่มผล และประเด็นผมกดสุ่มผลและผมกดสุ่มผิด ผมดันไปกดสุ่มเผ่า และตอนเนี้ยผมได้เผ่าอะไรก็ไม่รู้ ผมเลยไปเปิดดู YouTube เขาบอกว่าเผ่าเนี่ยเป็นเผ่ามิงนะครับผม โอ้โห มีหูกระต่ายด้วยโอ้โหโคตรน่ารักเชียวเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูนะผมว่าผมได้ผลอะไรมาดูทุกคนตอนที่ผมใช้กระดูกสุ่มผลนะผมได้ผลอะไรทุกคนคิดว่าผมได้ผลอะไรแต่สิ่งที่ผมได้นะผมได้ผลได้ผลของเดอะฟามิงโกนะผมอยู่ที่ราคา1.5 ล้านโอ้โหก็แพงใช้ได้คือผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมว่าผลได้เนี่ยมันโหดหรือเปล่าก็มีหูกระต่ายเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวโอ้โห น่ารักเชียวอาดัมมีหูกระต่ายด้วยและตอนนี้ผมก็ได้ย้ายที่ฟาร์มเป็นที่เรียบร้อยแต่เหมือนผมจะได้เจอกับเจ้าพวกนักดาบทหารเรือ3ดาบเลยก็ว่าได้โอ้โหเดี๋ยวนะเจ้าพวกเนี่ยมันมีฮาคิด้วยแฮะแต่มันก็สู้ผลพระของผมไม่ได้หรอกถึงจะมีวิชา3ดาบแต่มันก็สู้ดาบยูรุของผมไม่ได้หรอกนะและตอนนี้ผมก็เวล903เป็นที่เรียบร้อยแล้วระหว่างที่ผมกำลังทำการสู้กับเจ้าพวกทหารเรือ3ดาบพวกเนี้ยอยู่ดีๆมันก็ใช้ท่าทำให้ผมลอยขึ้นฟ้าไปเลยก็ว่าได้เดี๋ยวนะโอ้โหไม่เบานะเนี่ยวิชา3ดาบของพวกแกนะและผมก็ได้ทำการสู้กับเจ้าพวกนักดาบทหารเรือ3ดาบพวกนี้และตอนนี้ผมก็ชนะนักดาบทหารเรือ3ดาบพวกนี้ไปแบบชิวๆตอนนี้ผมก็เวล904เป็นที่เรียบร้อยแล้วและผมจึงไม่รอช้าทำการฟาร์มแล้วฟาร์มอีกฟาร์มแล้วฟาร์มอีกฟาร์มแล้วฟาร์มอีกตอนนี้ผมก็มีผลพระเป็นที่เรียบร้อยผมก็อยากจะลองสู้กับคนในใจของเธอดูจังว่าคนในใจของเธอจะสู้ผมได้หรือเปล่าถึงผมจะสู้ไม่ได้แต่ผมก็ไม่ยอมแพ้ถึงเธอจะไม่แคร์แต่ผมก็ไม่ยอมถอยโอ้โห เฉียบผมก็ได้ทำการฟาร์มกับเจ้าพวกนักดาบทหารเรือ3ดาบพวกนี้ก็บอกตรงๆนะครับผมมันก็สู้ผมไม่ได้หรอกนะและตอนนี้ผมก็เวล909เป็นที่เรียบร้อยแล้วถ้าเป็นความคิดผมนะผมว่าผลพระนี่โอ้โห เหมาะสำหรับการฟาร์มมากๆนะครับผมบินก็ได้ฟาร์มก็เร็วถ้าใครมีผลพระนี่โอ้โหเก็บไว้เลยนะครับผมบอกได้เลยว่าโคตรดีนะผลพระอ่ะผมก็ได้ทำการฟาร์มกับเจ้าพวกนักดาบทหารเรือพวกนี้ไปสักพักหนึ่งและตอนนี้ผมก็เวล913เป็นที่เรียบร้อยแล้วโอ้โห ฟาร์มง่ายเกินและผมจึงไม่รอช้าทำการรีบฟาร์มดีกว่าเพราะผมอยากจะไปตบบอสเกาะนี้ครับผมเขาบอกว่าบอสเกาะเนี่ยคือพลเรือเอกฟูจิโทระคนที่ใช้พลังแรงโน้มถ่วงโอ้โห มาดูกันครับผมว่าผมจะสามารถสู้ฟูจิโทระได้หรือเปล่าต่อไปนี้การฟาร์มคงจะไม่ใช่ปัญหาของผมอีกต่อไปเพราะว่าผมใช้ผลพระแล้วเพราะมันฟาร์มง่ายกว่าผลสายโลเกียตั้งเยอะและตอนนี้ผมก็เวล916เป็นที่เรียบร้อยแล้วผมก็เจอหลายคอมเมนต์เหมือนกันนะครับผมบอกว่าพี่ทำไมพี่ไม่เล่นสายดาบอย่างเดียวทำไมพี่ถึงเล่นสายผลทุกคนครับผมเพราะอันนี้ผมเล่นสายดาบอย่างเดียวนะครับผมทุกคนผมไม่ได้เล่นสายผลไม่ได้เล่นสายปืนทั้งนั้นผมอัพดาบ 1,000 แบบเยอะๆเลยก็ว่าได้นะเพื่อใจดาบมันตีแรงๆและผมก็ได้ใช้ระยะเวลาฟาร์มไปสักพักหนึ่งและตอนนี้ผมก็เวล918เป็นที่เรียบร้อยแล้วอีกแค่นิดเดียวเท่านั้นผมจึงเร่งมือในการฟาร์มผมจะต้องเวล925เพื่อผมจะได้ไปตบบอสฟูจิโทระพลเรือเอกงั้นหรือมาเจอกันน้อยถึงจะเป็นพลเรือเอกผมก็ไม่กลัวหรอกนะเพราะว่าผมคือลูกน้องของแชงคูดหมวกฟางใบเนี่ยไม่ได้มาง่ายๆนะผมก็ได้ทำการฟาร์มกับเจ้าพวกนักดาบทหารเรือพวกนี้ไปสักพักหนึ่งและตอนนี้ผมก็เวล919เป็นที่เรียบร้อยแล้วอีกแค่6เวลเท่านั้นผมก็จะได้ไปตีพลเรือเอกสักทีนะตัดมาตอนนี้ผมก็เวล924แล้วอีกแค่เวลเดียวเท่านั้นผมก็จะเวล 925 ผมก็ได้ทำการสู้เจ้าพวกนักดาบ และในที่สุดตอนนี้ผมก็เวล 926 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไปตบบอสกันเลย และเหมือนตอนนี้ผมก็ได้เจอกับบอสฟูจิโทระจนได้ ผมจึงไม่รอช้าทำการแปลงร่างเป็นพระ แล้วก็ใช้ดาบโยรุเปิดก่อนได้เปรียบโดยซ้ำโอ้โหเดี๋ยวนะเหมือนฟูจิโทระมันจะทำอะไรไม่ได้เลยก็ว่าได้ แต่อยู่ดีๆฟูจิโทระมันก็ได้ใช้พลังแรงโน้มถ่วงผลักผมออกไปโอ้โหโคตรเท่พลังของแรงโน้มถ่วงงั้นหรือและตอนนี้ฟูจิโทระมันก็เจ็บหนักพอสมควร และในที่สุดตอนนี้ผมก็ชนะฟูจิโทระเป็นที่เรียบร้อยแต่เดี๋ยวก่อนนะโอ้โหก่อนจะตายยังแถมอุกกาบาตให้อีกโอ้โหเจ็บใช้ได้นะแต่เดี๋ยวก่อนนะ ผลพระมันโคตรโกง ตีแป๊บเดียวมันก็แพ้ผมจนได้ และเหมือนตอนนี้โรงงานจะเกิด ผมจึงไม่รอช้ารีบมาตีโรงงานด่วนเลยก็ว่าได้ รีบแปลงเป็นพระ และก็ใช้โยรุตีโรงงานแบบนี้ไปเรื่อยๆ และตอนนี้โรงงานก็ใกล้แตกเป็นที่เรียบร้อย แต่เดี๋ยวก่อนนะเหมือนผมจะได้ผลปีศาจด้วยแฮะไหนดูสิผมได้ผลอะไรขอเป็นผลมังกรหน่อยเถอะ แต่สิ่งที่ผมได้ โอ้โห ผมก็ได้เปิดดู YouTube เขาบอกว่าผลนี้คือผลนกนั่นเอง โอ้โห ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมว่ามันโหดหรือเปล่า หลังจากที่ผมตีโรงงานเสร็จ ผมก็ได้เดินทางกลับมาฟาร์มต่อดีกว่า และตอนนี้ผมก็เวล 938 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว การที่ผมรอผลพระก็เหมือนรอเธอกลับมารักผมนั่นแหละ โอ้โห เพราะว่ากว่าที่ผมจะได้ผลพระก็ใช้เวลาไปหลายคลิปเลยก็ว่าได้ เลิกพูดเรื่องของเธอแล้วกลับมาฟาร์มต่อดีกว่า และตอนนี้ผมก็เวล 943 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว วันนี้ผมจะต้องเวล 950 เพื่อผมจะได้ไปเกาะต่อไปสักที และผมก็ได้ใช้ระยะเวลาฟาร์มไปสักพักหนึ่ง และตอนนี้ผมก็เวล 949 เป็นที่เรียบร้อย อีกแค่เวลเดียวเท่านั้น ผมก็จะได้ไปจากเกาะนี้สักที ไหนๆก็ไหนๆแหละ ผมก็เลยอยากจะลองตบบอสฟูจิโทระอีกครั้งหนึ่งว่าผมจะสามารถชนะฟูจิโทระได้หรือเปล่า แต่เดี๋ยวก่อนนะ เมื่อจะมีคนใช้ผลแสงเข้ามาช่วยผมซะงั้น โอ้โห แบบนี้มันก็สู้ผมไม่ได้นะสิฟูจิโทระ และก็เป็นอย่างที่ผมคิดไว้ไม่มีผิดฟูจิโทระมันก็ได้แพ้ผมเป็นที่เรียบร้อย ว้าว และตอนนี้ผมก็เวล 951 เป็นที่เรียบร้อย ผมจะได้ไปจากเกาะนี้สักที งั้นสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ รักนะครับ บ๊ายบายผม จุ๊บๆไปละ